มีคนเชื่อกันนะครับเขาบอกว่าใช้สมองเยอะๆยิ่งดีอย่างเช่นการทำ multitasking คือเหมือนทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันทำให้สมองเราพัฒนาไหมครับ
อันนี้ขอแบ่งเป็น2กรณี ในคนที่มีความเครียดเยอะอยู่แล้ว
อืม
สังคมปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเหมือนคนต้องวิ่ง100
อืมอืม
เมตรตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่
จะให้เขาไป คิด
อืม
หรือไปเพิ่ม task เข้ามาอีกเนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็น
อา
stress นะครับ แต่ถ้าคนที่สมมติว่าเดิมนั่งนอนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรของสมองอยู่แล้วเนี่ยการที่มีกิจกรรมทำมี
เออ อืม
task มี stress ที่พอประมาณ
อืม
ต่อเนื้อสมอง อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดี
อาจจะดี
คือสมองของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานทีละอย่าง แต่เราจะต้องมีการวางแผน การทำงานทีละอย่างหมายถึงว่าอย่างเช่น ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเราสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยจะออกไปล่าสัตว์อะไรเงี้ยอาจารย์จะต้องมีการวางแผนว่า
ครับ อืม อ๋อ
เดี๋ยวจะแบ่งทีมนู้นนี่ทีมนู้นไปดักข้างหน้าทีมนี้ไปดักข้างหลัง
อาๆจะเตรียมอาวุธอย่างงี้อันนี้อย่างงั้นอย่างเงี้ยดีถูกไหมอา
นะใช่อย่างเงี้ยดีแล้วถึงเวลาเราทำงานให้สำเร็จเนี่ยเราก็ไปล่าสัตว์ตัวนั้นสำเร็จเสร็จปุ๊บ
ครับ โอ้ ครับ
ถึงเวลาพักต้องพักละนะครับ
อืม
stress มีประมาณหนึ่งแต่ถ้าเรายังต้องมี stress เราเหมือนวิ่ง100 เมตรตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
อาๆๆโอเค
เหมือนเราทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ยอันนี้คือ
ครับ
การที่สมองของเราอะทำงานหนักเกินไป
ไม่ไหวแล้วอา
ไม่ไหวแล้วใช่
ครับๆโอ้ดีมากๆเลยครับ
นะครับ อันนี้ไม่ดี